เจ้าก็บรรยายละแหม่มาเที่ยวสวนป่า
สวนป่านาดอกไม้
อ๋อ
ลงเฟซลงอันนั้น
วันนี้มาเที่ยวสวนป่าไผ่โรงเรียนบ้านนาดอกไม้นะจ๊ะ นี่
ต้นหยังแหน่ถาม
อันนี้ปลูกใหม่ต้นเนี่ย
อันนี้
อันนี้ปลูกใหม่ในโครงการเนาะ
ต้นหยัง
ตะเคียนครับตะเคียนทอง
โอ
เทียน้โอ้ปีที่แล้วนี่เหรอ
ต้นตะเคียนทองใหญ่ไว้ค่ะ
สังเกตดูครับ เพิ่งปลูกปีที่แล้ว
อืม
กระจายมาให้เห็นนั่น
อืม
นี้
เจ้าของสวนเพิ่นเนาะ
ผู้ว่ามาปลูกนะครับนี่ตายไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ถ้าตายต้องซื้อ
อ๋อ
<laughs> มาปลูกใหม่ <laughs> นี่ยางนาครับ
<laughs> ไม่ตายไม่ตายโอ้อันนี้ยางนา
คอยอยากอ่านนั่นเด้อเสียไป ลงช่องเด้อ
โอ้ยุงไล่กับกัดข่อยแบบนี้ตาย โอ้อันนี้ซาบัว
สระบัวก็จะมีเลี้ยงไก่
อืม
ไก่ไข่ตรงนั้น
ตอนนี้พา
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ชม
โอ้ผักบุ้ง
สวนป่า นะคะ กับโรงเรียนป่าไผ่ของโรงเรียนบ้านนาดอกไม้
อลังการเลยค่ะเนี่ย
ครับ
นี่มาถึงแล้วนี่ป่าไผ่ป่าไผ่ต้นไม
เห็นแล้วพอโรงเรียนบ้านปอหวานก็พอโรง้เรียนบ้าน
โซน ไอ ออกจีนออกญี่ปุ่นจะเป็นโซนนี้ครับ
นาดอกไม้พอดียาค่ะกำลัง
โอ้ อันนี้คือเรากำลังจะมาเที่ยวสวนโอ้มีป่ามีกบกระโดดพร้อม
เดินเที่ยว ทางสวน บัว
ไม่
ครับ
กำลังสิไปหมอง
ถ้าเกิบส่วนยองของหัวซักนี่ก็
โอ้
ได้
อันนี้ไผ่ซางหม่นนะครับ
เห็นรองเท้าสุดยอด
ไผ่ซางหม่นค่ะ
ครับ เอาไว้ทำประโยชน์ได้หลากหลายมาก
อืม
สร้างมนต์
อืม สร้างหม่นหม่นเพราะว่าอะไรลำมันหม่นหม่นอยู่บ่
หน่อก็ มนนี่ มนนี่สังเกตดู
โอ
โอ้สี
จะมีแป้ง
้
ถ้าลำอ่อนๆมันจะมีแป้ง
ไผ่สร้างมนต์ค่ะเพื่อนให้ข้อมูลมันมี
อ๋อ
แป้งที่
แป้งออกมากล้ำ
เหมือนกับ แป้งนะครับ
อ๋อมัน โอ้โอ้แล้วอ๋อเราจะออกจังซี่
ไม่เป็นอันตรายนะครับไม่เป็นอันตรายแต่ว่ามันจะป้องกันพวกมดพวก
พันใช่ไหม
อะไรนะ
อ
อ๋อเป็นเกราะ
แมลง
ืม
ป้องกันเจ้าของ
ครับครับ
อืม
แต่ว่าถ้ามันแก่แล้วมันก็จะไม่มีแป้งแล้ว
ไผ่ซางหม่นแต่ว่านอมันแสบมันบ่
เหรอ
ครับนออร่อยนอหวานกรอบ
อ๋ออืม
เพิ่นว่านอแสบค่ะแต่ว่าสงสัยเพิ่นแสบหลายเพิ่น